Rama Movement วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคหัวใจที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถ้าเกิดว่าคุณมีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจ ซึ่งนั่นหมายความว่าทำให้คุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับสืบทอดพันธุกรรมนี้มา ดังนั้นเราก็มาตรวจรักษาก่อนเพื่อที่จะรู้ก่อนรักษาหายได้ค่ะ ความเจ็บป่วยของหัวใจและหลอดเลือดมีหลากหลายชนิดที่พบได้บ่อย อย่างโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ และโรคลิ้นหัวใจเป็นต้นโรคเหล่านี้สามารถทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเฉียบพลันได้ สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากปัจจัยเสี่ยง อย่างไขมันในเลือดสูง เบาหวาน บุหรี่ และการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ดังนั้นจึงเกิดกิจกรรมสังสรรค์และให้ความรู้แก่ผู้ป่วยโรคหัวใจ และคนในครอบครัวที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคหัวใจ เนื่องจากพันธุกรรม ได้รู้ถึงอันตรายและวิธีการดูแลตัวเอง ปีนี้จัดเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
คนทั่วไปที่มาหาเรานะครับส่วนมากคือจึงประวัติว่าคุณพ่ออาจจะเสียชีวิตหรือคุณพ่อเป็นโรคหัวใจอะไรบางอย่างซึ่งหัวใจล้มเหลวไร้สาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เหลืออยู่เนี่ยที่บอกว่าแข็งแรงดีไม่มีอะไรเนี่ยยังต่ำต้องผ่านการคัดกรองนะครับพวกนี้ไม่มีอาการนะครับจะต้องเป็นการตรวจพิเศษบางอย่างเช่นการตรวจคลื่นหัวใจนะครับการตรวจเอ็กโคหัวใจคือการตรวจคล้ายๆอัลตราซาวด์หัวใจนะครับหรือว่าทำการซักประวัติบางอย่างและหาปัจจัยเสี่ยงอื่นประกอบด้วยนะครับเพราะพวกนี้เราไม่รอให้เกิดอาการเมื่อไหร่ที่แค่มีประวัติผิดปกติเราให้มาตรวจทันทีตัวอย่างง่ายๆเช่นโรคไหลตายนะครับโรคไหลตายเนี่ยเป็นโรคหัวใจอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากพันธุกรรมที่ควบคุมการนำกระแสไฟฟ้าในร่างกายผิดปกตินะครับบางคนอายุ สี่สิบเนี่ยจะมีประวัติว่าเสียชีวิตเฉียบพลันตอนนอนหลับนะครับซึ่งคนที่เหลืออยู่ไม่ว่าอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยจะต้องมาคัดกรองทุกครั้งว่าเขามีโอกาสจะเกิดเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นโรคซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการไหลตายได้ในอนาคตครั้งแรกต้องมาหาเราก่อนครั้งแรกก่อนนะครับพอครั้งแรกตัดสินใจว่ามีโอกาสมีโรคมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าโอกาสมีโรคมากเราต้องตัดสินใจให้จบภายในปีนั้นไปเลยว่าเขาจะเป็นโรคหรือไม่แล้วก็รักษาไปเลยนะครับเพราะการรักษานี่มันง่ายมากอย่างเช่นที่เป็นโรคไหลตายเนี่ยการรักษาก็คือการใส่เครื่องที่กระตุ้นหัวใจเข้าไปเวลาฉุกเฉินนะครับเครื่องจะช็อตไฟฟ้าทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บหัวใจทำงานผิดปกติปุ๊บเนี่ยมันถูกช็อตอัตโนมัติเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะไม่ไหลตายอีก
หมอโอบจุฬได้แนะนำเคสคนไข้ตัวอย่างคือครอบครัวของสมบัติที่มีประวัติคนในครอบครัวเจ็ดคนเสียชีวิตเฉียบพลัน เนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ออกจากหัวใจแตกอย่างเฉียบพลัน โดยบังเอิญหลานสาวของสมบัติประสบอุบัติเหตุกระจกตาเลื่อน แล้วคุณหมอที่ดูแลเกิดความสงสัยจากประวัติครอบครัว จึงส่งมาตรวจเช็คหัวใจแล้วก็พบว่าผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจโต
พอดีคุณหมอเขาสงสัยตรวจเจอ แล้วก็ส่งมาหาคุณหมออบจุล คุณหมออบจุลก็ตรวจแล้วก็เจอว่าน้องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจโต
อันนี้ตัวอย่างของโรคโรคหนึ่งเราเรียกว่ามาแฟนซินโดรมนะครับก็คือเป็นโรคของพันธุกรรมซึ่งควบคุมความยืดของตัวหลอดเลือดหัวใจเราเรียกว่าหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ออกจากหัวใจเรียกเอออร์ตา นะครับซึ่งพวกนี้ไม่มีอาการถ้ามองภายนอกจะเป็นคนสูงผอมธรรมดานะครับแต่ว่าภายในเนี่ยหลอดเลือดมันโป่งพองมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีการระวังตัวไม่ทานยาเนี่ยหลอดเลือดทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นมันจะพองแล้วก็แตกจะไม่มีอาการบอกเลยนะครับนอกจากสงสัยจากอาการภายนอกเท่านั้นในกรณีของน้องใหม่เนี่ยคุณหมอตาที่ดูอยู่สงสัยจากภายนอกว่าเอ๊ะทำไมดูยาวๆตัวสูงๆยืดๆนะครับก็เลยพอซักประวัติครอบครัวได้ว่ามีคนเสียชีวิตเฉียบพลันหลายคนก็เลยสงสัยนะครับการที่เราเจอครั้งแรกเนี่ยการการตรวจร่างกายช่วยได้เยอะนะครับซึ่งการตรวจหัวใจต้องบอกเลยว่าครั้งแรกของน้องใหม่ตรวจร่างกายหัวใจปกติทั้งหมด นะครับแต่เนื่องจากว่าเราได้จากประวัติครอบครัวซึ่งชัดเจนนะครับแล้วเอาน้องใหม่เนี่ยไปตรวจพิเศษบางอย่าง ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบว่าหลอดเลือดหัวใจของน้องใหม่โป่งมากและประมาณห้าเซน ซึ่งผู้หญิงทั่วไปประมาณสองเซนห้า สองจุดห้าเซนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องใหม่ไม่มีอาการแล้วพูดคุยกับครอบครัวให้รู้เรื่องว่าการรักษาเมื่อมีอาการเนี่ยมันสำเร็จได้ดีกว่าเมื่อมีอาการแล้วเมื่อไหร่แตกซอกปุ๊บอาจจะเสียชีวิตเฉียบพลันไปนะครับแล้วน้องใหม่รับการผ่าตัดเปลี่ยนหลอดเลือดเทียมที่คุณป้าพูดถึงเมื่อกี้ นะครับตอนนี้สบายดีมีความสุขกับชีวิตแล้ว
สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วนั้นคุณหมอแนะนำว่าให้ดูแลตัวเองโดยการกำจัดปัจจัยเสี่ยงภายนอกเช่นไขมันความดันเบาหวานบุหรี่และดูแลคนในครอบครัวโดยการให้ความรู้แก่ลูกหลานรีบพามาคัดกรองให้เร็วที่สุดอย่าปล่อยให้มีอาการเพราะอาจจะสายเกินไป